บ้านด่วนบ้านดีต้องที่นี่เท่านั้น ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ SignNature2 ค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนพบกับแนนน้องหน้าแป้นอีกเช่นเคยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแนนอยู่ที่แบบบ้านแบบ Aster ค่ะทุกคน แบบบ้านแบบ Aster นะคะ เป็นฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถค่ะ พื้นที่ใช้สอย 132 ตารางเมตรนะคะ หลังนี้นะคะตั้งอยู่บนพื้นที่ดิน 61.4 ตารางวาค่ะทุกคน และวันนี้ค่ะแนนจะพาเพื่อนๆ เข้าไปชมแบบบ้านแบบ Aster หลังนี้กันนะคะ เป็นบ้านแบบพร้อมอยู่ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมบ้านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปให้ถึง 1,000 Subscriber ค่ะ มาดูกัน อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันละ ตอนนี้แนนอยู่ที่โรงจอดรถนะคะ ของบ้านแบบ Aster ค่ะทุกคนกว้างมากเลย ความกว้างนะคะ เริ่มต้นที่ 5.2 เมตรค่ะทุกคน แล้วก็สูงมากๆเลยค่ะราวๆ 3 เมตรเลยนะตรงนี้ก็คือแบบค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็สูงนะคะ รถที่มีแบบคอกด้านหลังคือถอยจอดได้สบายเลยค่ะทุกคน และ ตามมาดูด้านในตรงนี้นะคะ คุณจะเห็นว่ามีสเต็ปเบรกล้อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้แพนกล้องให้ดูกันเลยทีเดียว <laughs> ตรงนี้นะคะ signature อีกแล้ว ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเรามีสเต็ปเบรกล้อให้ทุกหลังทุกโครงการนะคะ เวลาคุณถอยรถเข้ามา บริเวณบ้านเนี่ย คุณไม่ถอยชนบ้านตัวเองแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีสเต็ปเบรกล้อตรงนี้ให้นะคะ แถมกันไปเลยทุกหลังค่ะ แล้วก็มาดูนะคะทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นของบ้านหลังนี้จะอยู่ตรงด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาเลยปึ๊บนี่ ตรงนี้นะคะ เป็นทางขึ้นแล้วก็เป็นโซนนั่งกินหมูกระทะก็ได้นะทุกคน เพราะว่านี่เลยเรามีจุดปลั๊กตรงโรงจอดรถให้คุณนะคะ แล้วก็มีสวิตช์ไฟตรงนี้ให้ด้วยค่ะ เวลาคุณเข้าบ้านมาจะเปิดบ้านใช่ไหม คุณเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเปิดบ้านเข้าไปเปิดข้างในก่อนนะคะ มาดูข้างในกันเลย ห้องโถงกว้างมากเลยค่ะทุกคน ห้องโถงตรงนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ 4.5 คูณ 4.2 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ จะเห็นว่าห้องโถงตรงนี้คุณสามารถที่จะ วางชุด living room นะคะ แล้วก็โต๊ะทานข้าวได้ค่ะ และนี่เลยค่ะทุกคนเป็น signature ของบ้านเซนของเรานะคะ ก็จะมีกระจกมุมตรงนี้นะคะ ไว้เป็นมุมสวยๆ แล้วก็เป็นจุดรับแสงของบ้านเรานะคะทำให้บ้านเราดูโปร่งไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ และมาดูที่ห้อง Master Bedroom ของเรากันเลยค่ะ มาเลย ค่ะสำหรับห้องนอน Master Bedroom ของเรานะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีห้องน้ำในตัวนะ แล้วก็ขนาดกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ขนาดตรงนี้นะคะ ความกว้างความลึกนะคะจะอยู่ที่4คูณ3.8 เมตรค่ะ ค่อนข้างใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งถึง 3 บานเลยเพื่อนๆ คุณสามารถที่จะวางเตียง 6 ฟุตตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูทีวีตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งได้อีกอะ่ะ คือแบบห้องนี้อลังการมากค่ะทุกคน ตอบโจทย์นะ มาดูห้องน้ำกันค่ะ ค่ะมาดูห้องน้ำในส่วนของ Master Bedroom กันค่ะทุกคน จะเห็นว่าห้องน้ำอ่ะมันจะไม่เหมือนแบบทั่วไปของเราใช่ไหม ก็คือแบบทั่วไปเราจะเห็นว่าห้องน้ำมันจะลึกเข้ามาเนาะ แต่อันนี้จะเป็นทรงกว้างนะคะทำให้ห้องมันดูโปร่งมากขึ้นเนาะ ก็จะมีการโซนเปียกแห้งให้เหมือนเดิมเลยนะ ตรงนี้ก็จะแบบมี rain shower อะไรด้วยนะ แล้วก็มีจุดเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ ก็จะเห็นว่าคุณไม่ต้องทำอะไรนะ คุณแค่เปิดกล่องตรงนี้แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะ สายดินอะไรมีให้หมด แล้วก็ยังมี rain shower แถมให้ด้วยค่ะ ในส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ เราก็ใช้แบบ American Standard ค่ะทุกคน และก็เป็นแบบ Soft Close เหมือนเดิมนะ และ ที่พลาดไปไม่ได้เลยดูสิกระจกบานใหญ่มาก และยังมีจุดปลั๊กในห้องน้ำให้คุณด้วยนะคะ เวลาคุณจะทำธุระอะไรเนาะในห้องน้ำเนี่ยค่ะ ดีมากเลยไปดูห้องน้ำห้องที่2กันค่ะ ค่ะระหว่างเดินมาตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีห้องนอนห้องที่ 2 กับห้องนอนห้องที่ 3 เรียงกันมาแบบนี้เลยนะคะ แต่แนนจะพาเพื่อนๆมาดูห้องน้ำรับแขกกันก่อนค่ะ มาดูกันเลย เพื่อนๆจะเห็นว่าห้องน้ำห้องที่ 2 นะคะ จะเหมือนกับแบบบ้านแบบอื่นๆเลยนะคะ ก็จะเป็นทรงลึกเข้ามาเนาะก็ห้องน้ำห้องที่ 2 นะคะ วัสดุทุกอย่างเราจะใช้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือตัว American Standard กระจกบานใหญ่ แล้วก็มีจุดปลั๊กให้คุณด้วยค่ะ นี่เนี่ยอย่างแนนชอบหนีบผมใช่ไหมสบายเลยค่ะทุกคนกระจกบานก็ใหญ่ด้วย มาดูห้องนอนห้องที่ 2 กันค่ะ ห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ ห้องนี้ก็ไม่ได้เล็กเลยนะคะทุกคน ห้องนี้นะคะขนาดอยู่ที่ 3.7 คูณ 3 เมตรค่ะทุกคน คือแบบคุณสามารถใช้เป็นห้องนอนหรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ก็ขนาดตรงนี้จะมี ช่องรับแสงตรงนี้ให้คุณด้วยนะ ก็คือช่องแสงตรงนี้ตั้งโต๊ะทำงานตรงนี้ก็ได้ หรือว่าคุณจะวางเตียงขนาด 5 ฟุตหรือ 3.5 ฟุตก็ยังได้ค่ะ มาดูห้องที่ 3 กัน ห้องนอนห้องที่ 3 นะคะเพื่อนๆอุ้ย วิวนาวิวใจมาก ให้ตายเถอะ ลงโกรกมากเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าห้องนอนห้องที่ 3 ของเรานะคะ ติดกับวิวนาด้านหลังบ้านนะคะ แล้วก็ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 3.8 คูณ 3.7 เมตร มีช่องแสงถึง 2 ช่องด้วยกันค่ะ นี่เลย คุณสามารถใช้เป็นห้องนอนก็ได้นะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบชอบเลี้ยงแมวนะคุณมาเลี้ยงห้องนี้ก็ยังได้นะคะ ดีมากเลยอะ่ะ ก็มาดูในส่วนของห้องครัวกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องครัวกันค่ะเพื่อนๆ ห้องครัวนะคะจะเป็นแบบโอเพนตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังดีที่เขาทำแบบกั้นโซนตรงนี้ให้บ้านเราดูเป็นสัดเป็นส่วนเนาะ และก็ คือทางเข้าอ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้เลย ก็คือมันจะช่วยในการดับกลิ่นก็ยังได้นะคุณ กลิ่นมันจะไม่ฟุ้งมากนะคะ ไม่ต้องมีประตู หรือถ้าคุณอยากได้ประตู คุณก็สามารถที่จะต่อเติมได้เหมือนกัน เพราะว่าบ้านของเรา flexible นะคะและตรงนี้นะคะจะเป็นตู้คอน sumer นะคะ แล้วก็จะมีช่อง service ให้คุณด้วย ตรงนี้ดีมากเลย เป็นจุดควบคุมของเราเลยนะ แล้วมาดูครัวด้านในกัน โอ้ยคุณ อะไรจะครบอะไรเบอร์นี้คือดีมากเลยอะเคาน์เตอร์ครัวคือแน่นมากสำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะคะแนะนำแบบบ้านแบบ Aster เลยนะตอบโจทย์คุณมากเลยเพราะว่าเขามีเคาน์เตอร์ครัวให้ถึง2ฝั่งด้วยกันแต่ยังไม่หมดนะเรามีถึง3เคาน์เตอร์ด้วยกันค่ะคุณตรงนี้เราก็จะทำเป็นช่องเตาแก๊สให้แล้วก็มีจุดปลั๊กของ hood ดูดควันให้คุณด้วยค่ะ มาดูเคาน์เตอร์ที่3กัน เคาน์เตอร์ที่ 3 อยู่ตรงด้านหลังนะ คือเรายังมีจุดปลั๊กตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของซิงค์2หลุมนะคะ เมื่อกี้แนนลืมบอกไปซิงค์เราใช้แบรนด์ระดับโลกเลยนะคุณ แบรนด์เฮเฟเล่จ้า ดีมากเลยอ่ะ เป็นแบรนด์จากเยอรมันนะอันนี้ขอเมานิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของโซนซักล้างด้านหลังค่ะ จะเห็นว่าเราเตรียมให้คุณเรียบร้อยนะคะ มีจุดก๊อกจุดปลั๊กอะไรให้นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีต่อท่อน้ำทิ้งให้คุณเรียบร้อย แค่นี้ยังไม่พอซื้อแล้วต้องคุ้มนะคุณ ดูนี่เลยหลังคากันสาดจ้า หลังคากันสาดนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้เลยค่ะทุกคน คือแบบ อลังการมาก นะ แล้วยังไม่พอเวลาคุณล้างจานอะไรข้างหลังใช่ไหม คุณก็แบบสูดบรรยากาศวิวนาวิวใจข้างหลังด้วย ดีมากเลย และยังไม่พอเราแถมนี่เลยค่ะ ถังเก็บน้ำ 2,000 ลิตรด้วยกันคุณ และยังมีปั๊มน้ำให้ด้วยนะ ไม่ต้องซื้ออะไรละค่ะ คือเราแถมให้คุณหมดแล้วอะ <laughs> ดี แล้วก็เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปกันตรงหน้าบ้านกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับแบบบ้านแบบ Aster ของเรานะคะ กับพื้นที่ใช้สอย 132 ตารางเมตร บนพื้นที่ดิน 61.4 ตารางวา แบบฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถ 3 เคาน์เตอร์ครัวไปเลยทีเดียว คุณว่าคุ้มไหมคะกับแบบบ้านหลังนี้ แล้วก็ อยากจะบอกว่าหลังนี้ยังว่างอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูราคากัน สำหรับราคาบ้านหลังนี้นะคะ คุณคิดว่าราคาเท่าไหร่กัน คือบ้านหลังนี้เราขายอยู่ที่ 2.09 ล้านเท่านั้นค่ะคุณ และถ้าหากใครสนใจอยากจะนัดชมโครงการนะคะ กับแนนน้องหน้าแป้นคนนี้โทรเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะ 082 426 4414 ค่ะ รีบโทรมาเลยนะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube QDHouse แล้วก็ช่องทางอื่นๆของเรานะคะ ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่ แล้วจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ